ด้านองค์การอนามัยโลกนะคะก็ได้มอบหมายให้ทีมแพทย์ไทยยกระดับโรงพยาบาลสนามที่ตำบลซิปกัสอำเภอสินธุปาโชคประเทศเนปาลนะคะให้เป็นศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าทำหน้าที่ประสานงานความช่วยเหลือจากนานาชาติหลังพบอาการการบาดเจ็บของประชาชนเนปาลนั้นลดลงค่ะโดยขณะนี้เหลือจำนวนผู้ป่วยที่โรงพยาบาลสนามเพียง100คนไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ผ่านมาแล้ว 11 วันหลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศเนปาล โดยสถานการณ์ล่าสุดขณะนี้ องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ระบุว่ามีจำนวนผู้เสียชีวิตไปแล้ว 7,365 ราย และมีผู้บาดเจ็บจำนวน 14,335 ราย นายแพทย์วชิระเพ็งจันทร์ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุข ติดตามการให้ความช่วยเหลือประชาชนเนปาลที่ประสบภัยแผ่นดินไหวของทีมเมิร์สไทย ว่าตลอดระยะเวลากว่า 2 สัปดาห์ของการให้บริการของทีมเมิร์สรัฐบาลไทย ที่โรงพยาบาลสนาม ตำบลซิปกัส อำเภอสินธุปานโชค ประเทศเนปาล โดยขณะนี้การรักษาของทีมแพทย์ได้เปลี่ยนผ่านเข้าสู่ระยะการฟื้นฟู โดยพบการบาดเจ็บของผู้ป่วยลดลง เหลือจำนวนผู้ป่วยที่โรงพยาบาลสนามเพียง 100 คนเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยที่เกิดจากโรคอื่น เช่นโรคประจำตัวที่มีอยู่ก่อน โรคทางระบบทางเดินหายใจ และโรคทางเดินอาหาร ทั้งนี้ทีมแพทย์ได้ปรับการทำงาน โดยเน้นการควบคุมป้องกันโรค การดูแลความสะอาด สุขาภิบาลอาหาร สิ่งแวดล้อม และสุขภาพจิตคลายความวิตกกังวลให้กับประชาชนเนปาล
การทำงานเชิงรุกไปที่ชุมชนทั้งในเรื่องการควบคุมป้องกันโรคนะครับในเรื่องของอนามัยสุขาภิบาลและสิ่งแวดล้อมและเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยมีความต้องการสูงขึ้นเรียกว่า district
นอกจากนี้ทีมแพทย์ไทยได้รับมอบหมายจากองค์การอนามัยโลก
ก็คือเป็นเฉพาะเตียงใหญ่แต่ถ้าโรงพยาบาลระดับ300 เตียงนี้น่าจะมี
ให้ยกระดับโรงพยาบาลสนามในตำบลซิปกัส
อยู่ตรงกลาง
ให้เป็นศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า
ที่เฉพาะที่เราไปบ้างก็คือ
ทำหน้าที่ประสานงานความช่วยเหลือจากนานาชาติ
มีมาตรการเป็นเหมือนกับ
องค์การอนามัยโลกและสาธารณสุขเนปาล
โค้ชหรือเป็นฮับเครื่องใหญ่
ซึ่งหลังจากนี้จะมีการประชุมและกำหนดทิศทางการทำงานร่วมกันใหม่
มีงานอีกหลายงาน โค้ช ที่กระตุ้น
เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากที่สุด
เสริมความ
ทั้งนี้มีหลายฝ่ายแสดงความกังวลถึงสถานการณ์โรคระบาดที่อาจจะเข้ามาในประเทศไทย
จะเชื่อมโยง การที่มี
ภาพแรกนี่เป็นภาพของโครงการฉีดวัคซีน
หลังจากที่พบว่าขณะนี้มีคนไทยจำนวนมากหลั่งไหลเข้าไปช่วยเหลือประชาชนเนปาล
ป้องกันบาดทะยักให้กับผู้ป่วย ฉีดนั่นคือทีมเชิงรุกผู้หญิงคือล่ามนะคะที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้
ซึ่งหากกลับมายังประเทศไทยแล้ว อาจจะนำโรคติดต่อจากประเทศเนปาลเข้ามาในประเทศไทย
ดังนั้นเนี่ย การขึ้นนโย
นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ ผู้อำนวยการสำนักโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าขณะนี้ยังไม่พบโรคติดต่อสำคัญในพื้นที่ประเทศเนปาลแต่กระทรวงสาธารณสุขไม่ได้นิ่งนอนใจโดยได้เฝ้าระวังโรคของกลุ่มอาการไข้ที่เกิดจากการติดต่อทางแมลงและกลุ่มโรคทางเดินอาหาร ทั้งนี้ในวันที่ 8 พฤษภาคม ทีมแพทย์ชุดแรกที่ไปช่วยเหลือประชาชนเนปาลจะเดินทางกลับมาประเทศไทยและจะมีทีมแพทย์ชุดที่ 2 เข้าไปสับเปลี่ยนกับทีมแพทย์ชุดแรกที่ตำบลซิปกัสซึ่งจะเป็นทีมแพทย์ชุดผสมที่มาจากกระทรวงสาธารณสุข มหาวิทยาลัย องค์กรและมูลนิธิต่างๆ โดยจะเดินทางไปยังประเทศเนปาลในวันที่ 7 พฤษภาคมนี้